ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านะนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม นะครับเป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีมังกร คุณนั่นแหละจะมีโชคดีนะครับเป็นสัปดาห์แห่งความโชคดีในเรื่องของการเงินการทอง เป็นสัปดาห์แห่งความโชคดีในเรื่องของการเงินการทองแล้วก็ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินและงาน จะดำเนินไปในทิศทางที่ดีสำหรับคุณ คุณมีโอกาสจะได้เริ่มธุรกิจได้เริ่มสิ่งใหม่ๆนะครับดาวพฤหัสยังคงนำหน้าลัคนาอยู่นะครับอยู่ในเรือนการเงินส่วนดาวอีกสามดวงที่ทับลัคนาอยู่นั้นไม่ว่าจะเป็นดาวเสาร์ ที่ก็เป็นเกษตราธิบดี ดาวศุกร์ ที่เป็นเทวีโชคแล้วก็ดาวอังคารที่เป็นมหาอุด ทับลัคนาอยู่ตรงนี้ก็ยังให้ผลดีกับชาวลัคนาราศีมังกร นะครับ ดาวเสาร์เนี่ยให้ผลดีอยู่แล้วล่ะเพราะว่าไปได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีด้วย นะหมายถึงความมั่นคงความเป็นปึกแผ่นในเรื่องของฐานะ วันจันทร์เปิดมาวันจันทร์นี่อาจจะมีรายจ่ายจุกจิกเบี้ยบ้ายรายทางเล็กน้อย อังคารพุธการเงินจะขยับดีวันพุธนี่ถือว่าเป็นวันที่การเงินดีแหละไปดูเถอะ พฤหัสศุกร์นะครับการงงการงานน่าจะเข้าที่เข้าทางขึ้น ผู้หลักผู้ใหญ่พึงพอใจให้การสนับสนุนดี วันเสาร์เป็นอีกวันหนึ่งที่คุณจะมีโชคดีในเรื่องของการเงินการทอง นะครับ นั่นยังรวมความไปถึงลาภลอยด้วยนะที่ชาวลัคนาราศี เอ่อมังกรมีโอกาสจะได้นะครับวันอาทิตย์เนี่ยไม่ค่อยแฮปปี้นักอาจจะจุกจิกหรืออารมณ์เสียเกี่ยวกับคนรักเกี่ยวกับแฟนมีเรื่องทำให้หงุดหงิดหรือไม่พึงพอใจต่อกันอ่าวันหนึ่งนะครับ อย่างไรก็ดีครับนะครับเมื่อพูดถึงเรื่องความรักแล้วอยากจะบอกกับชาวมังกรที่มีแฟนหรือมีคนรักอยู่แล้ว นะครับว่า สัปดาห์หน้านี้อาจจะมีเรื่องหึงหึงเรื่องไม่พอใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในปลายสัปดาห์ นะครับมีเรื่องหึงหึงเรื่องทำให้หงุดหงิดกันนะในช่วงปลายสัปดาห์ช่วงวันอาทิตย์เลย ส่วนคนโสดก็ยังเป็นสัปดาห์แห่งความมีเสน่ห์ของชาวลัคนาราศี มังกร นะครับมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามดีแต่ว่าในภาพโดยรวมๆแล้วก็ เออลองดูๆนะครับมันจะมีใครที่มารู้จัก กันใหม่ๆนะครับเราก็สามารถที่จะเอ่อมีไมตรีที่ดีได้แต่อย่าพึ่งนะครับไป เขาเรียกว่า ปักใจอะไรกับใครมันเป็นสัปดาห์ที่คุณจะได้ศึกษาคนได้มองเห็นอะไรกว้างๆมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของเพศตรงข้ามแต่ก็เอาเป็นว่าชาวลัคนาราศีมังกรมีเสน่ห์ก็แล้วกันโชคดีครับ ฮ่าฮ่า
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษ สักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตา ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master หมิง หก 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 หก
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล